สวัสดีครับ ผมนายณัฐสาลีกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ด โรงเรียนบางกะปิ วันนี้ผมเป็นตัวแทนกลุ่มมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์วงจรกระแสไฟฟ้าแบบกระแสตรง ซึ่งอันนี้คือการต่อแบบขนานครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอรี่ จะมีสวิตช์ไฟ หลอดไฟ แล้วก็สายไฟ เมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะไหลไปยังส่วนต่างๆของอุปกรณ์นะครับทำให้กระแสไฟฟ้าติด
เมื่อเปิดสวิตช์ไฟนะครับ จะมีกระแสไหลผ่าน เราสามารถหากระแสไฟฟ้านี้ได้จากสูตร I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ I คือกระแสไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ V คือความต่างศักย์ มีหน่วยเป็นโวลต์ และ R คือความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ เมื่อเราหากระแสไฟฟ้าได้นะครับ เราก็สามารถหาพลังงานไฟฟ้าได้เช่นกัน โดย W เท่ากับ คิว วี นะครับ แต่เนื่องจาก Q เท่ากับ ไอ ที สูตรจะกลายเป็น W เท่ากับ ไอ วี ที นะครับ แต่ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ สูตรจะกลายเป็น I กำลังสอง อาร์ ที นะครับ และ I กำลังสองเท่ากับ V กำลังสองส่วน R กำลังสองนะครับ จะได้สูตรเป็น V กำลังสองส่วน R คูณ T นะครับ พลังงานไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นจูล เมื่อเราหาพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ เราก็หากำลังไฟฟ้าได้เช่นกัน คือจากสูตร P เท่ากับ ไอ วี นะครับ โดยที่ V เท่ากับ ไอ อาร์ จึงกลายเป็น I กำลังสองส่วน R นะครับ และ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ จึงได้สูตรอีกสูตรหนึ่งคือ V กำลังสองส่วน R นะครับ โดยมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ
ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านที่ได้ชมคลิป หรือว่าดูวิดีโอนี้จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย วันนี้ขอบคุณครับ